ที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ทรัพยากรต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับผม สวัสดีครับ ผมไพศาล สุขจรัสผู้ก่อตั้งและ CEO บริษัท Bederly จำกัดครับ Bederly เป็นบริษัท Startup ที่เป็นบริษัททำในด้านของนวัตกรรมด้าน HealthTech นะครับผม โดยเรามีvision ในเรื่องของการทำ Seamless Telehealth Ecosystem ครับผม คงจะนึกถึงเรื่องของการเป็นศูนย์บ่มเพาะนะครับ Startup ในที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำด้าน HealthTech นะครับแล้วก็ในเรื่องของ อี เอส จี ที่มีทั้งผู้เชี่ยวชาญนะครับผมแล้วก็ทรัพยากรในการที่จะช่วยสนับสนุน Startup ให้ประสบผลสำเร็จได้ครับผม เคยร่วมงานในโครงการที่ชื่อว่า HealthTech X ครับที่เป็นโครงการในเรื่องของการนำนักนวัตกรนะครับผมมาช่วยเหลือคนในชุมชนนะครับซึ่งก็ให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้เงินทุนในการพัฒนาด้วยนะครับ SYNHUB ตอบโจทย์ยังไงบ้างต้องบอกเลยว่าหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้แหล่งเงินทุน Networking นะครับที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทรัพยากรต่างๆให้เราเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับผม ธุรกิจ Startup ช่วงเริ่มต้นก็ส่วนใหญ่ก็จะคงมีปัญหาคล้ายๆกันนะครับไม่รู้จะเริ่มยังไงจะไปต่อยังไงลองมาที่ SYNHUB ครับมีครบนะครับไม่ว่าจะเป็น Networking นะครับผมแล้วก็การเข้าถึง ชุมชน Community นะครับที่มีพี่น้อง Startup มากมายนะครับผมสามารถทำให้เราเนี่ย มีชุมชนที่เข้มแข็งในเรื่องของการสร้างระบบนิเวศของ Startup ครับ SYNHUB Digi-Tech Community ตอบโจทย์ Startup ยุคใหม่